ฮะ
ขอเจริญพร สาธุชน ทั้งหลาย วันนี้เป็นวันอันเป็นมงคล ของพวกเราชาวไทย คือเป็นวันมหาสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ ของชาวไทยเรา ซึ่งให้ความสำคัญ แก่ชีวิต ของคนไทยเราอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นวันครอบครัว เป็นวันที่ บรรดาลูกหลานจะได้ไปกราบคารวะขอศีลขอพรของ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย และ ญาติผู้ใหญ่ ตลอดถึงผู้มี อุปการะคุณต่อประเทศชาติบ้านเมือง ปีใหม่ ในความหมาย ของคนไทย ที่ว่ามีปีใหม่สากล มีปีใหม่ไทย ที่เราถือกันปัจจุบันนี้ก็คือวันสงกรานต์ ตาม ประเพณีหรือว่าทัศนะของชาวไทยล้านนา ได้กล่าวถึง ความสำคัญของการ วนเวียนของกาลเวลา ที่เราเรียกว่า สังขารล่อง ซึ่งเป็น โอกาสครบรอบปีว่า สังขารคือกายใจนั้น ได้ ล่วงกาลผ่านวัย มาอีกปีหนึ่ง เราได้มา มีอายุครบรอบปีอีกวาระหนึ่ง เมื่อถึงวาระที่สำคัญอย่างนี้เราก็ควรที่จะทำกิจที่เป็นคุณต่อชีวิต มีการทำบุญสุนทาน และก็ทำบุญอุทิศไปถึงบรรพบุรุษญาติมิตร เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย ในเทศกาลปีใหม่ ทางเหนือของ เรานั้นก็ยังมีการถืออย่างหนึ่งว่า เมื่อถึงวันปีใหม่ก็มีการทำบุญขนทรายเข้าวัด ซึ่งเป็นวันที่ เราเรียกว่าวันเนาหรือวันเน่าของคนเหนือ เป็นวันที่ คนเราทุกคนนั้นไม่ควรด่าว่าตำหนิติฉินนินทากัน เพื่อสร้างความเป็นมงคล ในวันปีใหม่ และวันต่อมาคือวันพญาวันนะเป็นวันที่ บรรดาลูกหลานญาติมิตร ทั้งหลายจะพากันเข้าวัดเข้าวา พาพ่อพาแม่พี่น้องกันเข้าวัดเข้าวาเพื่อที่จะได้ทำบุญอุทิศไปถึงบรรพบุรุษทั้งหลาย ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วตลอดถึงบังสุกุล ให้แก่ บรรพบุรุษบรรพชนที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนั้น แสดงถึงความกตัญญูถึง ท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่มีคุณต่อตนที่ให้สมบัติ ให้ชีวิต ให้คำสอนแก่เราทั้งหลาย ซึ่งในวันปีใหม่นั้น ก็มีการแสดงธรรมอานิสงส์ปีใหม่ และก็เป็นวันแสดงธรรมเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิต ที่จะมีในปีต่อไป ซึ่งก็มีคติธรรมอย่างหนึ่งที่ปรากฏอยู่ใน ธรรมอานิสงส์ปีใหม่ ที่มีปัญหาธรรม ระหว่างท้าวมหาพรหมกับธรรมบาลกุมาร เกี่ยวกับเรื่องของ สิริหรือว่าสีหรือมิ่งขวัญ ของคนเรานั้น อยู่ณที่ไหน ก็มีการถามปัญหาธรรมว่า ตอนเช้าสีอยู่ที่ไหนตอนกลางวันสีอยู่ที่ไหน ตอนค่ำสีอยู่ที่ไหน ซึ่งคำตอบ ว่าตอนเช้าสีอยู่ที่หน้าตอนกลางวันสีอยู่ที่อกตอนค่ำสีอยู่ที่ เท้า ซึ่งถ้าตีความหมายเป็น ธรรมาธิฐานหรือเป็นธรรมะแล้วก็ท่านก็กล่าวว่าตอนเช้าสีอยู่ที่หน้ามุ่งหมายถึงว่า มนุษย์เราในปฐมวัยนั้น ควรที่จะ ศึกษาแล้วเรียนให้มีสติปัญญาให้มีวุฒิการศึกษาให้มีความรู้ เพื่อที่ว่า เยาวชน ยุวชนเยาวชนทั้งหลายนั้นจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้แก่พ่อแก่แม่แก่ครอบครัว เป็นวัยแห่งการที่จะศึกษาหาความรู้ จึงกล่าวได้ว่าตอนเช้านี่สีอยู่ที่หน้า คือลูกหลานนั้นเป็นหน้าเป็นตาของครอบครัวเป็นหน้าเป็นตาของพ่อแม่เป็นหน้าเป็นตาของตระกูล ฉะนั้นเมื่อเยาวชน คนหนุ่มสาว เมื่อจะนึกถึงหน้าที่ของตนก็คือหน้าที่ คือการศึกษาให้ ประสบความสำเร็จเพื่อจะได้เป็นหน้าเป็นตาแก่พ่อแก่แม่ พ่อแม่นั้นเมื่อ เจอกันในกลุ่ม ในรุ่นของตน ก็จะถามไถ่กันว่า ลูกของเขา ลูกของเรานั้นเรียนจบอะไรทำงานอะไร ถ้าลูกหลานเรียนจบ ใน วิชา ในวิทยาลัยมหาวิทยาลัยที่ดีก็เป็น หน้าเป็นตาหน้าภูมิใจของพ่อของแม่ ท่านจึงกล่าวว่าตอนเช้าสีอยู่ที่หน้า ตอนกลางวันสีอยู่ที่อกนั่นหมายถึงว่า คนเรานั้นเมื่อ อยู่ในวัยกลางคนวัยตั้งเนื้อตั้งตัว ต้องมีจิตใจที่เยือกเย็นเหมือนกับว่ามีน้ำธรรม ประจำใจประจำจิต เหมือนกับ ที่บอกว่าตอนกลางวันสีอยู่ที่อกคือน้ำรูปอก ก็มุ่งหมายถึงน้ำธรรม ก็คือว่าชโลมใจให้เป็นคนที่มีความรอบคอบมีจิตใจเยือกเย็น รู้จักคิดรู้จักบริหารชีวิต บริหารครอบครัวบริหารการงาน บริหารประเทศชาติบ้านเมือง ให้เป็นในทางที่สร้างสรรค์ เป็นไปความเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ตั้งอยู่ในสุจริตธรรม จะได้เป็นประวัติที่ดีแก่ตน ในการทำการงานเพื่อตนเพื่อครอบครัวเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง หรือเพื่อมนุษยชาติทั้งโลก ตอนเย็นที่ว่าสีอยู่ที่เท้าหมายความว่าเมื่อเขาอยู่ปัจฉิมวัยแล้ว วัยเกษียณแล้ววัย สูงอายุแล้วที่เราเรียกว่า วัยชราภาพ เป็นต้นเนี่ยนะ ก็สีอยู่ที่เท้านั่นหมายถึงว่า เราทั้งหลายนั้นควรชำระหนทาง ไปสู่ โลกหน้า นะให้สะอาดบริสุทธิ์เหมือนกับเราล้างเท้าก่อนนอน ก่อนเข้านอนนั้นก่อนล้างเท้าชำระเท้าให้สะอาดเพราะสมัยโบราณนั้น ไม่ค่อยมีการสวมรองเท้าก็ คนบ้านโบราณจึงมีน้ำล้างเท้าที่ไว้ที่ บันไดบ้านก่อนที่จะขึ้นบ้านก็ต้องล้างเท้าซะก่อน ก่อนเข้านอนก็ล้างเท้า การชำระเท้าให้สะอาดก่อนเข้านอนหมายถึงว่า ชำระทางไปสู่โลกหน้าให้สะอาด ด้วยการบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนา มันก็เป็นหน้าที่ของผู้สูงวัยหรือผู้เกษียณแล้วควรที่จะ หันหน้าเข้าหาวัดวาศาสนา หรือว่าคนที่อยู่ในวัย ที่เกษียณแล้ววัยสูงอายุแล้วก็ควรที่จะ เป็นผู้นำที่ดีนำทางที่ถูก เป็น ตัวอย่างที่ดีแก่ คนรุ่นหลัง ในการทำคุณงามความดี ไม่มีทิฏฐิมานะ ไม่เอาความเห็นของตนเป็นที่ตั้ง อย่างเดียวแต่ควรนึกถึง เรียกว่า อยู่ในวัยไหนอยู่ในเหตุการณ์ไหนในยุคไหนสมัยไหนก็ควรที่จะ เปิดให้คนรุ่นใหม่นั้นได้แสดงความรู้ความสามารถ ตนก็เป็นเพียงแค่เป็นผู้ดูอยู่อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นปีใหม่สงกรานต์มาถึง พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็ควรที่จะทำตนให้เป็นคนดี คือห่างไกลจากอบายมุขไม่ดื่มเหล้าเมายา ดำเนินชีวิตชอบนะ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะให้ ลูกหลานนั้นเคารพนับถือบูชาในฐานะที่ว่าเป็นบุคคลผู้มี คุณธรรม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเกื้อกูลแก่ คนรุ่นหลัง ความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเป็นภาษาบาลีว่าจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติอ่อนน้อมไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ นะ ผู้ใหญ่นั้นมีสามประเภทนะครับ คือผู้ใหญ่ด้วยวัยคือผู้สูงอายุ อายุมาก เรียกว่าวัยวุฒิคือเจริญด้วยอายุ คือมีวัยเจริญผ่านโลกมามาก การที่ลูกหลานได้เคารพ ขอศีลขอพรจากผู้ใหญ่ ที่มีอายุมาก ก็ย่อมที่จะทำให้ตนเองนั้นมีอายุวรรณะสุขภละ ผู้ใหญ่ด้วยคุณธรรม เรียกว่าคุณวุฒิ ได้แก่พระสงฆ์องค์เณรหรือว่าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลาย ผู้มีคุณศีลคุณธรรมเป็นปราชญ์บัณฑิต แม้จะมีอายุในปฐมวัยก็ตามมัชฌิมวัยก็ตาม แม้แล้วก็ปัจฉิมวัยก็ตาม ก็เป็นบุคคลที่ควรแก่การเคารพ คือเคารพในคุณธรรม เคารพในคุณงามความดีเคารพในสติปัญญา อันนี้เราเคารพผู้ที่สูงด้วยคุณธรรม คุณศีลคุณธรรมเรียกว่าคุณวุฒิ ประเภทที่สามคือเราเคารพบุคคลที่ มีบุญเกิดในตระกูลสูง เรียกว่าชาติวุฒิ ผู้เกิดในตระกูลสูงเช่นตระกูลพระราชามหากษัตริย์เป็นต้น ตลอดถึงราชวงศ์ ซึ่ง มีตระกูลดีมีตระกูลที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่ยอมรับว่าเป็นตระกูลที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง มาตั้งแต่บรรพบุรุษ เราเคารพบุคคลในตระกูลสูง ก็ถือว่าเป็นเหตุให้เรามีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละเช่นเดียวกัน แต่โดยทั้งมวลนั้น ในมาตรฐานของพุทธศาสนา เราให้การเคารพในคุณวุฒิเป็นสำคัญ คือถ้าบุคคลใดมีวัยสูง มีชาติตระกูลสูง แล้วก็มีคุณธรรมสูง ก็นับว่าเป็นเลิศ อย่างกรณีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นประมุขของชาติไทยเรา อย่างนี้เป็นตัวอย่าง ว่าพระองค์ถึงพร้อมด้วย วุฒิธรรม นะ ทั้งสามประการนี้ บางท่านแม้นว่าจะเป็น บุคคลที่มาจากตระกูลชาวไร่ชาวนาธรรมดาทั่วไปสามัญชนทั่วไป แต่ว่ามีอายุมาก แล้วก็มีคุณธรรมมาก เพราะการศึกษาเราเรียนในประพฤติปฏิบัติ สมกับที่พุทธภาษิตตรัสว่าวิชาจรณะสัมปันโนโสเสโทเทวมนุเส ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้ดีประพฤติดีนั้นประเสริฐสุดยิ่งกว่ามนุษย์และทวยเทพ หมายความว่าผู้ดีผู้ที่มีความรู้ดีประพฤติดีนั้นประเสริฐ ประเสริฐยิ่งกว่ามนุษย์และทวยเทพ ดังนั้นการที่เราเคารพในคุณวุฒินั้นจึงว่าเป็นความเจริญ ที่สำคัญ ถ้ามีวัยวุฒิ สูงด้วยความรู้สูงด้วย แม้จะชาติตระกูลต่ำก็นับว่าเป็นคนดีได้ ฉะนั้นเราทั้งหลาย จงเคารพในธรรม มีธรรมเป็น มาตรฐานของชีวิต เป็นประทัดฐานของชีวิต ความถูกต้องดีงามนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สังคม ไทยเรา เข้าสู่สันติสุข เกิดความสมานสามัคคีกัน ก็ให้เกิดความเป็น มองกันอย่างเป็นเพื่อนเป็นมิตร เป็นเพื่อนร่วมชาติ เป็นเพื่อนร่วมโลก เป็นเพื่อนร่วมแผ่นดินไทยด้วยกัน ก็โดยอาศัยความดีงามเป็นที่ตั้ง อันนี้จึงขออำนวยพร ให้พวกเรา ชาวพุทธทั้งหลายหรือคนไทยเราทั้งชาติ ทุกศาสนาทุกภาษา ให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็บรรดาศรัทธาญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ของทางวัดร่ำเปิงตโปทารามของ ทุกท่านที่ได้มาศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติ มาบทเรียนมาบทปฏิบัตินะ มาศึกษาธรรมะ ศรัทธาญาติโยมมาสกสิกาที่มาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ทั้งหลายที่ได้มีโอกาสได้ ฟังได้ชม ใน รายการนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณคุณสมบัติ ให้มีความสุขความเจริญในสัมมาปฏิบัติ เจริญในศีลสมาธิปัญญาให้เป็นมรรคาไปสู่ทางความ งอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาคือมรรคผลนิพพานเป็นที่สุด จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านผู้ชมทั้งหลายจงทุกประการขอเจริญพร